สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกๆคนที่สนใจหมากรุกสากล วันนี้ผมจะนำเสนอม้าบังเดียวในตอนที่สาม ซึ่งเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งที่น่าสนใจ จะเป็นอย่างไร เราไปชมกันเลยครับ และอีกเช่นเคย ผมก็มีโจทย์มาให้เพื่อนๆได้คิดกันก่อนที่เราจะเริ่มเรียนรู้กันนะครับ ในตำแหน่งนี้ฝ่ายดำเพิ่งจะเดินรุกมาที่ บี ห้า เพื่อนๆคิดว่าฝ่ายขาวควรจะเดินอะไรดีครับ ให้เพื่อนๆหยุดวิดีโอไว้สักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อคิดได้แล้วให้เล่นวิดีโออีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเรามาเรียนรู้ด้วยกันเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยกด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดทุกวิดีโอใหม่ๆ เอาละครับ พร้อมกันแล้วเรามาลุยกันเลยครับ สำหรับตำแหน่งม้าบังเดียวในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งที่คิงของฝ่ายดำอยู่ในตาอับ หรือว่าอยู่ในตา stalemate เนี่ยนะครับ เพื่อนๆสังเกตว่าคิงของฝ่ายดำไม่มีตาเดินนะครับ เพราะว่าโดนกักไว้โดยไนท์และคิงอยู่ในมุมกระดาน ดังนั้นฝ่ายดำอาจจะใช้ trick ในการยอมสละ rook นะครับ ให้กินฟรีเพื่อให้คิงของฝ่ายดำนั้นไม่มีตาเดินจะได้เอาเสมอได้นะครับ เพราะฉะนั้นฝ่ายขาวจะต้องหลีกเลี่ยงการกิน rook ฟรี แล้วคิงยังอยู่ในตาอับนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าฝ่ายขาวจะทำอย่างไร ในตาเดินนี้นะครับ เป็นตาเดินของฝ่ายดำก่อน ฝ่ายดำเดิน rook มา จี สาม เช็คคิงนะครับ คิง เอฟ เจ็ด rook จี เจ็ด เช็ค คิง อี หก rook บี เจ็ด จะเห็นว่าตอนนี้คิงของฝ่ายดำไม่ได้อยู่ตาอับแล้วนะครับ เพราะว่ามีตาที่จะเดินมาที่ จี เจ็ด ได้ จากนั้นเป็นตาขาวเดิน ฝ่ายขาวเดินแต้มที่ดีมากนะครับ ในตานี้ฝ่ายขาวเดินลูก จี สอง เพื่อเตรียมที่จะเช็คเมทนะครับ โดยในตาเดินนี้ถ้าฝ่ายขาวเดิน รุกมาเช็คนะครับ ฝ่ายดำก็จะเดินคิงออกมานะครับ ดังนั้นฝ่ายขาวเดินรุกมาที่ จี สอง เพื่อกักไม่ให้คิงดำออกจากตำแหน่งที่อยู่ในตาอับนี้นะครับ แต่ว่าฝ่ายขาวก็ต้องหลีกเลี่ยงการกินรุกฟรีของฝ่ายดำด้วยนะครับ ฝ่ายดำเดิน รุกเช็ค คิง เอฟ ห้า รุก บี ห้า เช็ค คิง จี หก จากนั้นฝ่ายดำใช้ trick นะครับ โดยการเดินรุกมาที่ บี สอง ดังนี้ครับ เพื่อหวังว่าถ้าฝ่ายขาวกินไปนะครับ นี่นะครับ ถ้าฝ่ายขาวกินก็จะเสมอกันทันที เพราะว่าคิงของฝ่ายดำไม่มีตาเดินนะครับ
Okay.
เพราะฉะนั้นฝ่ายขาวจึงเดินรุกไปที่ จี ห้า เพื่อหลีกเลี่ยงการตาอับของคิงดำ จากนั้นฝ่ายดำเดินรุกมาที่ บี ห้า นะครับ ยังใช้ทริคเดิมคือถ้าฝ่ายขาวเดินรุกกินนะครับ ก็จะเสมอกัน เพราะว่าคิงดำอยู่ในตาอับ ทีนี้ก็เป็นคำถามในต้นคลิปนะครับ ที่ผมให้ไว้ เพื่อนๆตอบอะไรกันบ้างครับ ทีนี้เรามาดูเฉลยกันเลย ในตาเดินนี้ฝ่ายขาวควรจะเดินอะไรเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการอับของคิงดำนะครับคำตอบที่ถูกก็คือฝ่ายขาวจะเดินไนท์ไปที่ ดี ห้า ครับ เพื่อที่จะป้องกันการแลกรุกนะครับ ถ้าเกิดว่าฝ่ายดำกินแลกรุกกับฝ่ายขาวได้ไนท์ตัวเดียวเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะรุกจนได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าฝ่ายขาวกินไปก็จะอับเสมอกัน ดังนั้นฝ่ายขาวจึงเดินไนท์มาปิดที่ ดี ห้า นะครับ ต่อไปฝ่ายดำเดินรุก บี เจ็ด นี่นะครับ ฝ่ายดำก็ยังมีทริคที่จะเล่นอีก โดยการเตรียมที่จะมาเช็คคิงขาว เพื่อที่จะแลกกับรุกขาวนะครับ ซึ่งถ้าแลกฝ่ายขาวปล่อยให้แลกก็จะเสมอทันที ฝ่ายขาวจึงเดินรุกออกมาที่ อี ห้า นะครับ ฝ่ายดำเดินรุก จี เจ็ด เช็ค คิง เอฟ หก รุก ดี เจ็ด นี่นะครับ ในตาเดินนี้ฝ่ายดำเดินรุกมา ดี เจ็ด เหตุผลก็เพื่อที่จะจับไนท์ของฝ่ายขาวเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้รุกของฝ่ายขาวเดินไปที่ตาอื่นนะครับ จากนั้นฝ่ายขาวเดินไนท์ อี เจ็ด รุก ดี หก เช็ค คิง เอฟ เจ็ด คิง เอช เจ็ด ในตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆจำคลิปม้าบังเดียวในตอนที่สองได้นะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งเดียวกับเซนตูรินีนะครับ เพียงแต่ว่าเป็นตำแหน่งที่กลับทิศทางกันเท่านั้นเองนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้คิงดำจะอยู่ที่ จี แปด คิงขาวอยู่ จี หก ไนท์อยู่ จี ห้า และรุกอยู่ที่ เอฟ สอง นะครับ ในตำแหน่งนี้เมื่อเข้าตำแหน่งเซนตูรินีนะครับ เพื่อนๆก็จะพอจะทราบว่าต้องทำอย่างไรแล้ว ตำแหน่งนี้ฝ่ายขาวชนะแน่นอนแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจเทคนิคเซนตูรินีนะครับ ก็จะ เอาชนะได้ไม่ยาก ซึ่งเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับ ในตำแหน่งนี้ rook ของฝ่ายดำอยู่ rank ที่สี่นะครับ ก็คืออันนี้เป็นไฟล์ไฟล์ D แต่ว่าถ้าเป็นทางด้านหลังคิงก็คือเป็น rank ที่สี่นะครับ โดยนับนับไฟล์ A เป็น rank ที่หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ อันนี้เป็นไฟล์ที่สี่ ในตำแหน่ง Centurini เราจะบังคับให้ rook มาอยู่ในไฟล์ที่สี่นะครับ หรือว่า rank ที่สี่ แล้วแต่ทิศทางของกระดาน ดังนั้นในตำแหน่งนี้ฝ่ายขาวเดิน rook มาที่ อี หนึ่ง ได้นะครับ เพราะว่าถ้าฝ่ายดำเดินคิงมา เอช หก นะครับ ก็จะเจอในในโฟกนะครับ เช็คกิน rook นะครับ อันนี้จึงเป็นตำแหน่งที่ขาวได้เปรียบ จากนั้นดำเดิน rook เอ หก rook เอช หนึ่ง เช็ค rook ปิด rook กลับมาที่ เอ หนึ่ง ก็เป็นการช่วงชิง rank กันนะครับ จากนั้นฝ่ายดำต้องเดินมาที่ บี หก หรือว่า ดี หก นะครับ ฝ่ายดำเดิน rook บี หก จากนั้นฝ่ายขาวใช้ trick นำ knight มาไล่ rook ที่ บี หก ดีสุดนะครับ rook เช็คคิง คิงมา เอฟ หก จะเห็นว่า rook กลับมาเช็คคิงไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นตาของ knight ดีสุดนะครับคิงไป เอช แปด ก็จะมีกรณีอื่นๆด้วยนะครับ ถ้าไม่เดินคิงมา เอช แปด ซึ่งเพื่อนๆสามารถกลับไปดูในคลิปม้าบังเดียวตอนที่สองได้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดตรงนี้อย่างละเอียดเลยนะครับ
Okay.
ในตอนนี้ดีสุดคือ King เอช แปด จากนั้นฝ่ายขาวเดินเดิน waiting move หนึ่งครั้งนะครับ อาจจะเดิน rook เอ สี่ ก็ได้ ในตอนนี้ถ้าเราไม่เดิน waiting move นะครับ เราเช็คนะครับ ฝ่ายดำจะเอา rook ปิด ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดังนั้นเราเดิน waiting move หนึ่งครั้ง rook เอ สี่ เพื่อที่พอฝ่ายดำเดินนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าฝ่ายดำไม่สามารถที่จะทิ้งแรงนี้ไปได้นะครับ อย่างเช่นฝ่ายดำไปเดินอ่า rook บี หนึ่ง อย่างนี้นะครับ ฝ่ายขาวก็จะ rook เช็ค คิงมา จี แปด knight เช็ค จากนั้นก็จะ checkmate นะครับ ดังนั้น rook ของฝ่ายดำจะต้องป้องกันอยู่ที่แรงเจ็ดนี้เสมอเลย จากนั้น ฝ่ายดำนะครับอาจจะเดิน รุกมาโจมตีในนะครับ ฝ่ายขาวเดิน knight อี เจ็ด รุกเช็ค king เอฟ เจ็ด จากนั้นฝ่ายดำต้องเดิน king มา เอช แปด นะครับ กันตา checkmate ของฝ่ายขาว ทีนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่ฝ่ายดำแพ้อย่างแน่นอนแล้ว โดยฝ่ายขาวจะใช้ trick บังคับนะครับ เพราะว่ารุกอยู่แหล่งที่สี่นะครับ ในกรณีในกรณีนี้คืออยู่ในฝ่ายดี ขาวก็จะเดิน knight ไล่รุก รุกเช็ค king เอฟ หก จากนั้นฝ่ายดำก็เดินรอแพ้นะครับ คืออาจจะเดินรุกมาที่ บี เจ็ด หรือว่าเดิน king เอช แปด ก็ได้นะครับ จะเหมือนกันฝ่ายขาวรุกเช็ค king ขึ้น knight เช็คนะครับ ฝ่ายดำต้องสละรุกเพื่อให้แพ้ช้าลงนะครับ หรือว่าถ้าย้อนไปตานี้ฝ่ายดำเดินรุก บี เจ็ด ฝ่ายขาวก็เอารุกเช็ค king จี แปด knight เช็ค เช่นกันนะครับ ก็ฝ่ายดำต้องสละรุก ไม่งั้นก็จะเจอ checkmate นะครับผม อันนี้ก็เป็นการเล่นในตำแหน่งที่เมื่อฝ่ายคิงดำนะครับ อยู่ในตาอับ ฝ่ายขาวก็ต้องหลีกเลี่ยง trick หรือว่าการกินฟรีแล้วคิงของเขานั้นอยู่ในตาอับด้วยนะครับ สรุปก็จบนะครับสำหรับม้าบังเดียวในตอนนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม แล้วถ้าเพื่อนๆสงสัยนะครับ สามารถย้อนไปดูคลิปหนึ่งและคลิปสอง ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการเล่นม้าบังเดียวเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคน สวัสดีครับ